นี่คือคำเตือนถึง เค เอส โอ ซี ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดพฤติกรรมลอกเลียนแบบได้นะ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หากได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่แล้ว ก็ไปชมกันเลย
อะไรวะ
ไอเดือนลุยต่อเดือน
เบิกอะไรที่ไม่ใช่อันสองอันนะอันสองอันไม่ต้องเบิกหรอก
เรียกเขาปั๊ม
ใช้ไปเถอะ
ลุยต่อ
อะไรเนี่ย
สวัสดีครับทุกคนนะครับเดี๋ยวทุกคนเนี่ย
ตีตีเฮียอะไร
เดี๋ยวรีวิวก่อนละกันเห็นเขาอัปเดตอะไรมานะ เราคุยกันต่อ ไม่ค่อยเข้ามาสภาผมรถผมอยู่ที่สภา ฮัลโหลครับสภา
ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหลว่าไงคะ อยู่ไหน ฮัลโหลค่ะได้ยินเปล่า
สภาอยู่ไหนครับสภา
อยู่หน้าสภาค่ะ
โอเคโอเคครับโอเค
โอเคค่ะ
แชทพี่ว่าไง พี่ว่าไงล่ะ ทำไมเขาต้องยิ้มอะไรขนาดนั้นวะต้องแบบมันเหมือนมีแบบ มีเล่ห์มีสไนอ่ะ มีมีแบบในในอ่ะ มีให้ผมต้องไปหาถึงที่อ่ะ อยากเห็นหน้าเห็นตา ไม่ไม่อะไรมันเฉยๆมาเอาของ พวกคนนี้
ไม่ช่วยอะไรหรือเปล่าคะ
อ่ะใช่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  มาคนนี้วะ
อะไรนะคะ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ คันนี้ใช่ไหมครับคันนี้ใช่ไหมคันนี้คันนี้
อะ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 ไรนะคะ ไม่ไม่หมายถึงว่าคิดถามว่าให้ช่วยอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อมันถึงว่าสภาผมนึกว่าสภาจะเป็นคนเทรดรถไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
อ๋อโอเคค่ะ
มีมีมีติดต่อไปรับคือตกใจเลยคนนี้ มามารับมารับที่รถเลย
โอเคค่ะรอสักครู่นะคะ
โอ้มันก็เรื่องหัวเขียวไอ้เหี้ย
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ไปไหนมาเนี่ยสภา
อ่า เดี๋ยวนะของเรามีแป๊บนึงนะ
คือตกใจเลยนึกหัวเขียว
อ่ามีฝากเงินไว้ด้วยสองแสนห้านะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะไอดีอะไรคะ
หนึ่งศูนย์เจ็ดสามครับหนึ่งศูนย์เจ็ดสาม
เรียบร้อยค่ะขึ้นรถเลยก็ได้ค่ะ
อืมอืมเอ๊ะปลดล็อกกันไหนแบบก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตู
<laughs> แล้วค่ะสักครู่นะ
ครับ
แต่ต้องขึ้นทางนี้แหละ
ผมว่าผมมันเป็นกับดักของสภาเปล่าวะหนึ่งศูนย์เจ็ดสามครับโอ้วายุกิครับ
เรียบร้อยค่ะ
โอลีฮะโอลีฟาร์ม
ใช่ค่ะ
ไปไหนมาครับเนี่ยไปไหนมา
อะไรนะคะ
ไปไหนมาครับไปไหนมา
นี่นะอะไรนะคะ
ไปไปไหนมาครับไปไหนมา
เออช่วงนี้ติดเรียนเวทมนต์นะคะ
รอผมรอหลายวันเลยอะรอเจอสภาคนเนี่ย
สองวันจริงเหรอคะ
ใช่ครับรอเจอสภาแบบว่าสภาจะเป็นหน้าตายังไงหน้าหายไปเนี่ยผมนึกว่ารถผมหายไปด้วยนะ
สวัสดีค่ะ
ครับครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
วันเดียวเองนี่ไม่ใช่เหรอวันเดียวเอง
อ่ะถือว่าไม่กี่วันครับไม่กี่วันมันไม่นานหรอก
อืมโอเคค่ะ
ไม่นานไม่นานไม่นาน
สวัสดีนะคะ
จะหายไหมครับเนี่ยจะหายไหม
ไม่นะคะไม่น่าจะเดี๋ยวไม่ไม่ทราบไม่หายหรอกค่ะก็อยู่ค่ะ
จะหายไหม อืม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะได้แบบทำสัญญาบ่อยๆไงคุณยูกิใช่ไหม
อ๋อโอเคค่ะใช่ค่ะ
เดี๋ยวผมทำสัญญาบ่อยๆเลยไอ้เงินหมื่นห้านี่เข้าสภาหรือว่าเข้าตัวครับ
ได้ค่ะ อ่าเข้าตัวค่ะ
โอเค
โอเคค่ะหวังว่าจะได้ทำสัญญาของคุณนะคะ
ได้ครับได้ได้ได้ยินดีครับยินดีผมก็นึกว่ารถผมเป็นอะไรไปหรือเปล่าเนี่ยไม่เป็นไม่เป็นอะไรไปก็ดีนะครับดีที่คุณยูกิคุณยูกิแบบดูแลอย่างดี
ไม่เป็นค่ะ ใช่ค่ะให้เช็ดรถให้เลยไหมล่ะ
อ่ะมีมีบริการด้วยเหรอครับ
ไม่มีอ่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะไม่มีไม่มีผ้าให้เช็ดด้วยหมดตัวละ
นึก นึกว่ามีบริการไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวมันจะ
เช็ดไหมล่ะคะเดี๋ยวเช็ดให้หรืออยากได้อะไรหรือเปล่าคะ
เช็ดรถเหรอครับ
หรืออยากให้เช็ดให้ไหมล่ะเดี๋ยวเช็ดให้
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเดี๋ยวมันจะ
อ๋อ
เสื้อคุณสภาจะเปื้อนครับเป็นเสื้อสูทบอดี้สูทอย่างดีด้วยเดี๋ยวผมจะทำ
อืม หรือว่าอยากอยากได้อะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับเดี๋ยว
คิดดีๆก็ได้นะคะเผื่ออยากอยากได้อะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า
ผมว่า มีสภายูกิบริการที่สภานี่ผมก็ จะดีแล้วครับ
อ๋อโอเคค่ะ
ครับ
ค่ะงั้นก็ไม่รบกวนคนเราดีกว่าค่ะจะได้ไม่เสียเวลาคุณด้วย
ผมไม่รู้จะไปไหนเลยตอนเนี้ย มันผมหลงหลงอะไรไม่รู้อยู่เนี่ย มันอยู่เนี่ย
บอกอะไรเหรอคะ
ไม่รู้ว่ามันอยู่ในความมืดความอะไรไม่รู้ผมปวดหัวมากเลย
อืม ตอนนี้ก็มืดจริงๆแล้วค่ะ
ใช่ใช่ผมหลงทางด้วยครับ
ทางไปไหนเหรอคะ
ไม่รู้ว่าผมกลับบ้านไม่ถูกเนี่ยตอนนี้
เออกลับบ้านไม่ถูกให้ไปส่งไหมคะหรือว่าไง
มันไปส่งได้ด้วยเหรอมันจะไม่ช่วยเหลือหรือว่าอะไรหรอ
อ่าส่งได้ค่ะเดี๋ยวไปส่งส่งที่ร้านเราใช่ไหมล่ะ
อ่ะใช่ครับใช่ใช่ผมไปไม่ถูก ไปส่งเลยนะครับถ้าได้ก็ยินดีครับยินดี
อืม ได้ค่ะ เราเราเรามีรถไหมล่ะ
มีครับมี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 แต่ผมขับไม่ถูก
โอเคเราเราเอาคันนี้ไปเก็บก่อนก็ได้
เฮ้ยเขามีใครไปส่งด้วยเหรอวะ มีโดนอะไรปะเนี่ย ที่หัวขาวผัวเขาปะวะ ไม่น่าใช่ กูจะโดนแฟนเขาปะเนี่ย พี่ไปแล้วเดี๋ยวผมจะผมคุณผมขับดีกว่าเดี๋ยวสภาบอกทางดีกว่าผมอันนี้นี่มันสภาขับผมว่ามันจะดูไม่ดีไง
ไม่เป็นไรค่ะขับได้นะ
ใช่ครับอันนั้นผมขอลองดูฝีมือการขับหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะเราเปลี่ยนที่นั่งสิ
รถผมมันอาจจะเป็นแบบรถดูเก่าๆนะครับ มัน
เชื่อใจได้เลยค่ะ ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้แหละน่าจะตาย
อ่ะ ถ้าตาย ตายเลยผมก็สมความตายครับ เว้ย
ยังค่ะยัง ยังอยู่นะ
ผมจะบอกเพื่อนๆน้องๆในแก๊งว่ามีสภาแบบแบบนี้ด้วยนะแบบบริการถึงใจ โอ้เกิดกระตุกครับเด็กกระตุก เฮ้ย
อย่าอย่า
อย่าอีกได้ไหม ขอโทษขอโทษขอโทษ ขอโทษขอโทษ ว้า
เจ็บหรือเปล่าคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปไปโรงพยาบาล
เอส โอ้ถึง ถึงที่โดยปลอดภัยเจ็บนิดหน่อยไม่เป็นไรครับ ที่ยิ้มอะไรครับ
เรียบร้อยค่ะ
อ๋อแล้วสภากลับไงครับเนี่ย
ฟอกน้อง เป็นไงบ้างน้องฟอก
อะไรนะคะ
ขับรถสบายไหมนั่งรถ
แล้วสภากลับไงครับเนี่ย
อ่าเดี๋ยวเดินกลับก็ได้ค่ะไม่เป็นไร
เว้ย
สบายตัวเลย
กลับ ผมไปส่งดีกว่าผมหยอกอย่างนั้นแหละผมจะดูว่าสภาจะมีบริการอะไรแบบนี้ไหมสรุปมีจริง
ค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวสภากับเองได้สภามีรถค่ะ
เดี๋ยว ไปไปครับขึ้นมาครับเดี๋ยวไปส่งดีกว่าเมื่อกี้ผมจะลองดูว่าสภามีบริการแบบนี้ไหมไง เอ้ยรอนะน้อง
หม่องหม่องนี่
ไอ้ยูโบมาละ
อะไรหรือยังคะ
อะอะไรนะครับ
กินอะไรหรือยังคะเนี่ย
เอ่อมีสเต็กอยู่ครับสเต็ก beef
ค่ะ
กินไหมครับกินไหม เดี๋ยวมีไวน์ด้วยแก้วหนึ่ง
อ่าไม่เป็นไรค่ะ
เขาว่ากันว่ากินสเต็กกับไวน์นี่มันมันทำให้รสรสเนื้อชาติเนื้อมันดีขึ้นครับ
ไม่เป็นไรค่ะ อ่าใช่ค่ะ
อ๋อนี่รู้ด้วยเหรอครับ
เรากินกับบรรยากาศที่ดี
อืม เอาไปกินสักจานครับ ที่ผมมันมีแบบบวชแต้มดาวไหมตับไอ้ดาวให้ดาวสภาอะไรเงี้ย ให้คะแนนอะปกติแบบ อะไรเงี้ยมันจะมีให้มันให้คะแนนหลังใช้บริการเสร็จอะไรเงี้ย
ๆอันนั้นยังไม่มีเลยค่ะเรา
ถ้ามีที่ผมจะโหวตเนี่ย
อ๋อ เราติดตามค่ะอาจจะมีกัน
ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณนะคะที่มามาส่ง
แบบแบบ
ค่ะเดินทางกลับบ้านดีๆนะคะ
เชิญครับสวัสดี
ค่ะไว้เจอกันค่ะ
จ้า น้องชายอยู่นี่พอดี
มันดีจริงๆเนาะแฟนบอกว่าให้ไปล้างจานตั้งแต่ตอนตื่น
ดี
ยังไม่ได้ไปล้างว่าแล้วเสียงงุ้งยิงงุ้งยิง
อ๋อ โอเคครับแล้วก็ถามอีกเรื่องครับเช็คไอ้นี่ให้หน่อยได้ไหมครับเช็คคนเช่ารถห้าร้อยโลให้หน่อยได้ไหมครับพอดีจะเช็ค
เจริญเจริญล่ะ
อ่า
ในมือถือแล้วมันรูปมันไม่ขึ้น
กินมากับข้าว ผมก็จะไปล้างจานคนจะได้ทำกับข้าวให้กิน
เจ๊เวลานี้ต้องเจ๊แล้วว่ะ
<laughs> เอาเบอร์โทรเรามา
เออเจ็ดสองเจ็ดสามสี่ครับ
เจ็ดสองเจ็ดสามสี่เนาะ
ใช่ครับใช่
เดี๋ยวโทรไปหานะดึก
อืม อืม
น่าจะนอนครับ
มันจะเป็นหัวเราะอีก
ๆอ้ายพอดีเลยรูปไม่โหลดเช็คไม่ได้อ่ะ
สวย มะยมมะยมสวยแล้วครับไม่มะยมไม่มีสวยหรอก
อ้าว ได้ครับโทรมาเลยยี่สิบสี่ชั่วโมง
รถอะไรอ่ะ
แม่บอกตั้งแต่ก่อนขึ้นโก
รถห้าร้อยโลครับ
ห้าร้อยโลอ่ะเดี๋ยวส่งสัญญาไปให้ใหม่
โอเคครับได้ครับ พี่อ๋องทำอะไร
ที่หมายนี่ไงเห็นเองยืนอยู่เห็นพี่เองเองให้พี่อะไรช่วยช่วยอะไรเปล่า
ฮะ
ไม่มีอะไรให้ช่วยไงไอ้น้องมาทำอะไรเนี่ย
ไม่มี มาถามเอสองร้อยโลกะสัญญา เช่ารถจ่ายอะว่า
เอ๊ะ
กี่วันละ
อ๋อเรียกไม่ได้มันอยู่ มาโชว์มาโชว์มามามานี่มานี่
ฮะ อะไรนะ
มานี่มานี่มานี่ เอ๊ะสภาพ ไม่รู้นะ สภาพ สภาพอยู่แบบ อยู่แบบอยู่แบบ ฮัลโหลฮัลโหลอยู่ไหมครับอยู่ไหม ได้ยินไหม
ไม่ได้ยิน
ฮัลโหลฮัลโหลได้ได้ยินยัง ที่หมองทำอะไรใส่กับหาเรื่องหัวแตก
ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหลได้ยินไหมฮัลโหล
อ่ะ
ครับครับได้ได้ครับได้เลย
ได้ยินแล้วได้ยินแล้วครับ
โอเคค่ะไม่ค่ะ
ไอไอส่วนเบอร์โทรนี้ผมให้ผมเมมว่าอะไรครับ
อืมเมมตามชื่อเลยก็ได้ค่ะ
ยูกิยูกิใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แหมชื่อเหมือนกันเลยนะยูอิยูกินะ ชื่อเหมือนลูกกันนะ ผมลิขิตนะ สุดยอดจริงๆเนี่ย
ไม่อะไอส่วนเรื่องสภาน่าจะอยู่บ่อยใช่ไหมผมแบบเผื่อติดต่อเรื่องกงเรื่องแก๊งอะไรเงี้ยพอ พอรู้ใช่ไหม
อ่าฮัลโหลค่ะ
อ๋อโอเคเผื่อแบบมีเรื่องด่วนเรื่องเร่งด่วนเนี่ยนะผม missed call ไป
อะไรอะไรนะ
โอเคค่ะ
ฮะ
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
missed call missed call
อ๋อมิดคอ
โทรไปอะไรเงี้ยแล้วถาม
หูไม่ค่อยดี
ได้ยินเลยว่าอะไรเหรอคะ
ฮะอ๋อมิสคอเนี่ยแหละครับ
อ๋อโอเคค่ะ
ครับ
คอนวิดครับคอนวิดครับขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเผื่อแบบถามอะไรเร่งด่วนเงี้ยแล้วติดต่อปุ๊บฮัลโหลครับกินข้าวยังอะไรเงี้ย
อืม
อ๋ออันอันอันนั้นเร่งด่วนใช่ไหมคะ
เร่งด่วนเนาะ
เร่งด่วนนะเพื่อแบบวันนี้ไม่รู้ว่าจะกินอะไรเงี้ย
โอเคโอเคเร่งด่วน อืม
ไปไปแล้วเดี๋ยวไปกันเลยครับ ไปไปสภา
ค่ะไว้เจอกันค่ะ
โอเคครับเจอกันครับ
ค่ะ
เสียง Discord ได้ยิน Discord อะไรล่ะ missed call missed call เดี๋ยวพี่แกโทรแล้วแล้วเราใช้เข้าแผนอันนี้คือเข้า step นะอันนี้คือจะดูอันนี้จะสอนทีเนี่ยเวลาเวลาปุ๊บถ้าตามล็อกเราจะปล่อยเบอร์ไม่ได้ถ้าตามล็อกในในสมัยอันนี้คือหม่องสมัยก่อนนะอันนี้ถ้าเป็นหม่องสมัยก่อนถ้าตามล็อกคือเราจะปล่อยเบอร์ไม่ได้เราต้องแบบมีกลับไปอีก ปึ๊บ อ่ะฮัลโหลครับสภา
ค่ะค่ะว่าไงคะ
ผมมีเรื่องด่วนเรื่องหนึ่ง คือ
เรื่อง
ไอ ออกมาทางหน้าสภาปุ๊บมันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับจะไปเลนผม
เลี้ยวขวาค่ะ
เลี้ยวขวา แล้วไปทางไหนที่จะได้เข้าไปหาสภาอีกรอบหนึ่งครับจะจะกลับไปสภาอีกรอบไม่ต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ต้องยูเทิร์นกลับมาค่ะ
อ๋อโอเคเดี๋ยว
ใช่ค่ะ
เลี้ยวขวาคือไปเลนผมใช่ไหม
ค่ะ
อ่าโอเคโอเค
อ่า
ครับขอบคุณนะครับโอ้โหใจดีสุดๆเลยบริการแบบเต็มที่จริงๆนะครับ
ค่ะ โอเคค่ะขับรถดีๆค่ะ
ครับ
ค่ะ
อยู่ซับเนี่ยถ้าในนี้เราจะถามตอบไม่ได้ละทีเราเราจะถามตอบแบบนี้ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะรำคาญ ถ้าแบบจับเป็นอะไรมึงไม่ขับเองล่ะอะไรอย่างนี้ ทีอัพที แหมนิดหน่อย สภาเสียงขาวทั่ว เหมือนเขาอยากเหมือนเขาจะแกล้งผมอะ คือใครเสียอาการตอนหน้าเขานี่คือเขารู้ละว่าเป็นกับดักแต่ผมจะเหม่อแป๊บหนึ่งสิบนาที
ต้องขับรถดีๆนะขับรถดีๆนะคะ
ไป ล้างจาน
จริง
เวลาแห่งความสุขหมดละไป
ฟอกขับรถดีๆนะฟอก
ล้างจาน ให้วี พี ทีด้วย
เออพี่ผมไม่รู้เลยว่าผมจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
สรุปต้องยูเทิร์นปะ มึงว่าถ้าจะกลับไปต้องยูเทิร์นไหมที
ถ้าถ้าเกิดพี่ออกไปแล้วก็กลับมาแล้วเราน่าจะยูเทิร์นพี่
เนี่ยต้องยูเทิร์นครับเนี่ยต้องยูเทิร์นกลับมา
อ๋อ อยู่ๆก็ลืมทางมาแลนด์มึงว่าไหม
จะอยู่ก็อยากล้างจานเว้ย
เอ้ยคุยเรื่องอะไรครับที คุยเรื่องอะไรกันอะ
แล้วผมจะล้างจานไงเมื่อกี้ผมกินข้าวไง
ผมกลุ่มกลุ่มอยู่นะ
อ๋อ ฟอกคุยเรื่องอะไรไปกี่ฟอก
แป๊บนึงพี่แม่เรียกกล่องน้ำ
อ๋อ ไม่มีอะไรไง
เดี๋ยวผมไปล้างจานก่อนนะเดี๋ยว
โอ้ย อยู่เรื่องว่ะ ไม่ไปไม่เรื่องดีกว่า ไอ้พวกนี้มันอันนี้ว่ะอันต
เมื่อรับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง และกดสมัครสมาชิก เพื่อเข้ามาเป็นครอบครัว เค เอส โอ ซี ด้วยกันนะคะ